Cause I'm in the stars tonight. So watch me bring the fire, set the night light. Shoes on, get up in the morning, cup of milk, let's rock and roll.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบิงอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทำคลิปแต่งตัวกันแต่ว่าคลิปเนี่ยพิเศษมากๆ เนื่องจากว่าเราจะทำคลิปแต่งตัวตาม เอ็ม วี วง K-pop ที่เราแบบชอบ แล้วก็เป็นเพลงฮิตๆประจำปี สองพันยี่สิบ ที่บิงรวมมาประมาณทั้งหมด แปด ลุคนะคะ ซึ่งแต่ละลุคอะก็คือได้ inspire มาจาก เอ็ม วี ของวงนั้นๆ ก็มีทั้ง บี ที เอส Blackpink ITZY Twice เรียกได้ว่าแบบอ่ะเกือบทุกวงในวงการ K-pop นะคะ ก็จะมา mix and match ให้ดูว่า เอ้ยสีของ เอ็ม วี โทนเนี้ยแต่งตัวประมาณไหนดี ใครเป็นแฟนคลับวงไหนก็มาชมคลิปนี้นะคะ เพราะว่าแบบบางทีก็เอาไปแต่งตามกันได้ บางชุดเราก็เอาออกไปถ่ายรูปนอกบ้านมาก็คือปังมากแม่เหมือนเป็น inspiration เนาะว่าแบบ เฮ้ย เอ็ม วี เขาโทนสีประมาณนี้เลือกแต่งตัวยังไงดีอะไรเด่นๆใน เอ็ม วี ก่อนดูนะคะ ใครชอบลุคไหนวงไหนยังไง เม้นบอกกันด้วยข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็อยากให้ทำวงไหนอีกอ่ะศิลปินเดี่ยวยังไงเออซีรีส์ไหมยังไงบอกใต้นี้ อย่าลืมว่าชอบกดไลค์ไว้ก่อนนะคะ เปิดมาด้วยลุคแรกนะคะ จากเพลง I Can't Stop Me ของ Twice กันค่ะ เพลงนี้เป็นเพลงที่ฮิตติดชาร์ตมากๆนะคะ โดยเฉพาะลุคสีเหลืองลายสกอตสีดำเนาะ จะเห็นว่าใน เอ็ม วี เนี่ยเขาจะมีความใส่เข้ากันเป็นเกิร์ลกรุ๊ป บิงก็เลยได้ไอเดียนะคะ การเอากระโปรงลายสกอตเหลืองดำนะคะ ซึ่งถ้าปกติเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยมีไอเดียในการแต่งกระโปรงแบบนี้เท่าไหร่เนาะ เอามา match กับเสื้อสีขาวที่เป็น crop นะคะ แล้วก็ match กับรองเท้าบูทยาวสีขาวสีเดียวกับเสื้อค่ะ จริงๆแล้วลุคนี้เนี่ยมีความเป็นลุคที่ค่อนข้างตรงกับใน เอ็ม วี มากๆเลย
그러면 안 돼. 매분 매초 내 맘이 내 맘을 추월해. Out of control.
มาที่เพลงฮิตสุดๆ อย่าง Dynamite จาก บี ที เอส กันบ้างนะคะ เนื่องจากว่าชอบเพลงนี้มากนะ เลยจัดมาให้ทั้งสองลุคเลยค่ะ ถ้าดูจากคอนเซปต์แล้วก็โทนสีการแต่งตัวของ เอ็ม วี เนี่ย บิงก็ได้ไอเดียมานะคะ เป็นลุคแรกค่ะ ลุคพาสเทล แต่งตัวเป็นโทนสีเดียวกันนะคะ ซึ่งถ้าใน เอ็ม วี เนี่ยก็จะเห็นว่าเขาคุมโทนกันมากเลยค่ะ เราก็เลยได้ไอเดียเนี่ยมา match เป็นลุค boy ๆลุคนี้ บิงเลือก match เป็นเสื้อเชิ้ตสีพาสเทลนะคะ โทนสีฟ้ากับกางเกงแล้วก็เสื้อด้านในสีขาวค่ะ และบิงเพิ่ม prop ด้วยการถือถุงผ้าแล้วก็รองเท้าให้เป็นโทนสีเดียวกันด้วยค่ะ เป็นลุคที่ดูมีความแต่งตามได้ง่าย แล้วก็ยังดูมีความ cool ๆชิคๆด้วยค่ะ ถัดมาอีกลุคนะคะใน เอ็ม วี นะคะ ลุคนี้น่าจะเป็นลุคแนววินเทจกันบ้าง จริงๆแล้วลุคนี้เนี่ยบิงได้ inspire มาจากจองกุกเลยค่ะ บิงก็เลยเลือก match เป็นเสื้อ blazer โค้งๆนะคะ โทนสีน้ำตาลเขียวให้มันดูมีความวินเทจ แล้วก็ใส่เป็นเสื้อเชิ้ตด้านในค่ะ แล้วก็ match กับกางเกงยีนนะคะ ตามด้วยเข็มขัดสักเส้นนะคะ เพิ่มความดูวินเทจมากขึ้น อาจจะเลือกเป็นเข็มขัดสีดำนะคะ match กับกระเป๋าโทนสีดำ แล้วก็รองเท้าผ้าใบสีดำค่ะ ลุคนี้เนี่ยเป็นลุคที่ดูวินเทจ boy ๆสุดๆค่ะ เอาไปแต่งตามกันได้เลย รับรองว่าปังมาก ตามมาที่อีกเพลงโปรดของเรานะคะ เพลง Psycho ของ Red Velvet ค่ะ ถ้าดูจากคอนเซปต์ใดๆ ตั้งแต่ภาพใน เอ็ม วี ก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยเลือกแต่งตัวเป็นโทนขาวดำ ลูกไม้ ความเลื่อมต่างๆ ที่จะเน้นความหรูดูแพงเนาะ เป็นอีก เอ็ม วี ที่บิงดูแล้วบิงรู้สึกว่าได้ inspire ในการแต่งตัวค่อนข้างเยอะมากเลยค่ะ บิงเลยเลือก match ออกมาให้เป็นลุคที่มีความดูลูกคุณหนูดูโตนะคะ ตามคอนเซปต์ของเขา ก็คือลุคนี้เนี่ยเราก็เลยจะเน้นไปที่สีขาวดำเป็นหลัก บิงก็จะเน้นเสื้อที่มันมีระบายลูกไม้ดูเล่นใหญ่หน่อย แล้วก็ match กับกระโปรงสีดำนะคะ ซึ่งตามคอนเซปต์เลยคือแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆจะแต่งตามก็หาเสื้อผ้าที่มันจะมีสองสีแบบขาวดำในตัวประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ match กับกางเกงเรียบๆสีดำแล้วก็รองเท้ามีส้นค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเครื่องหัวนะคะ พวกที่คาดผมต่างๆ หรือว่ากิ๊บแนะนำว่าให้ match เป็นพวกมุกๆหรือว่าเพชรๆเนี่ยจะตรงคอนเซปต์มาก มาต่อกันที่วงนี้ค่ะ ไม่มีไม่ได้เลยค่ะสำหรับ Blackpink นะคะ เพลงที่บิงชอบมากๆเนี่ยแล้วก็มาแรงสุดๆของปีที่แล้วเนี่ยก็คือเพลง Ice Cream นะคะ ที่ทำเพลงร่วมกับ Selena Gomez ค่ะ ถ้าดูจาก mood and tone ใน เอ็ม วี เนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นเลยค่ะว่าโทนสีเนี่ยเขาค่อนข้างเน้นไปในโทนที่สดใสนะ โดยเฉพาะสีชมพูเนี่ยจะเป็นสีหลักใน เอ็ม วี นี้เลยค่ะ บิงเลือกแต่งออกมาเนี่ยเป็นสองลุคจากใน เอ็ม วี ที่แต่งในชีวิตประจำวันและปังแน่นอนสำหรับลุคแรกนะคะ เน้นไปที่สีสันกันก่อน บิงเลือก match เป็นเสื้อคลุมสีสดใสเป็นลายชมพูขาว สีแบบที่เจนนี่ใส่เลย แล้วก็ match กับเสื้อเกาะอกด้านในกับกางเกงยีนสีอ่อน ตามด้วยรองเท้าผ้าใบกระเป๋าโทนเดียวกับสีเสื้อค่ะ ลุคนี้เนี่ยเป็นลุคที่แต่งง่ายมากๆ แล้วก็มีความซัมเมอร์สุดๆ ใครหาไอเดียการแต่งตัวกับสเวตเตอร์ แนะนำว่าให้เอาลุคนี้เนี่ยไปลองแต่งกันได้เลยค่ะ สำหรับอีกลุคนะคะ เป็น part ใน เอ็ม วี ที่สาวๆเนี่ยเขาแต่งเป็นแนวสปอร์ตกันบ้างเนาะ ก็จะเป็นลุคสไตล์เทนนิสนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับลุคนี้เนี่ยเรารู้สึกว่ากระโปรงเทนนิสเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ match กับเสื้อ crop สั้นๆสีขาวนะคะ แค่นี้เนี่ยก็จะได้ลุคที่ดูปังแล้ว แล้วก็เลือก accessory นะคะ ที่ตัดกันเป็นสีดำให้ดูคุมโทนขาวดำเหมือนกับใน เอ็ม วี ค่ะ สำหรับวงต่อไปนะคะ มาที่เกิร์ลกรุ๊ปฝั่ง เอส เอ็ม บ้างค่ะสำหรับวง aespa นะคะ น้องใหม่ล่าสุด อย่างเพลง Black Mamba ถ้าจริงๆเนี่ยดูจากโทนสีใน เอ็ม วี นะคะ จะเห็นว่าฉากเอยอะไรเอยเนี่ยจะค่อนข้างเน้นความอลังการมากๆ แล้วก็ชุดหรือ mood ต่างๆเนี่ยถ้าเท่าที่สังเกตนะคะ ก็จะเป็นในโทนสีม่วง สีน้ำเงิน สีชมพูที่เป็นโทนเข้มนะคะ ความวิ้งความ glitter ต่างๆ แล้วก็ส่วนใหญ่นะเน้นไปที่การใส่เดรสเกือบทั้งหมดเลยค่ะ ลุคที่บิงได้จาก เอ็ม วี นี้นะคะ ก็เลยจะมีความดูออกงานหน่อย บิงก็เลยเลือกใส่เป็นเดรสสั้นนะคะ ซี ทู glitter สีน้ำเงินค่ะ แล้วก็ match กับรองเท้าคริสตัลนะคะ ให้ดูหรูหรามากขึ้นค่ะ
I'm addicted 끊임없이 말을 걸어주는 나의 aespa 이런 교감 너의 존재 날 다른 차원으로 이끌었지.
Not shy, not me. 난 다 원했던 다. Not shy, not me.
มาถึงวงสุดท้ายนะคะ อย่าง ITZY ค่ะ เพลงที่ติดหูสุดๆ แล้วก็มาแรงสุดๆ ของปีที่แล้วเนี่ยก็ต้องยกให้เป็นเพลง Not Shy นะคะ จริงๆแล้วก็คือจาก เอ็ม วี นี้เนี่ยเป็นชุดที่ค่อนข้างหาได้ยากที่สุดนะคะ คอนเซปต์เนี่ยเขาก็จะดูมีความเป็นคาวบอย ดูสนุกสดใส บิงเลยเลือก match เป็นยีนเป็นหลักค่ะ โดยเลือก match เป็นแจ็คเก็ตยีนนะคะ แล้วก็เพิ่มความให้ดูเหมือน เอ็ม วี เนี่ยด้วยการใส่เป็นผ้าค่ะ เอาผ้ามาผูกเป็นเกาะอกนะคะ จะเห็นว่าสาวๆใน เอ็ม วี เนี้ยเนี่ยเขาจะใส่เกาะอกกันเป็นหลักเนาะ แล้วก็มา match กับรองเท้าบูทค่ะ ลุคนี้ใส่ไปคาเฟ่มาแล้วบอกเลยว่าปังมากแซ่บสุดๆ ใครมีเป็นพวกแบบผ้าก็ลองเอามาผูกเป็นเกาะอกดู แล้วก็ลอง match กับกางเกงยีนนะคะ หาเสื้อคลุมสักตัวรับรองว่าปังแน่นอนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับทั้งหมด แปด ลุคในวันนี้ที่เอามาฝากกันใครชอบลุคไหนวงไหนยังไง เม้นบอกใต้นี้แล้วก็อยากให้ทำศิลปินคนไหนอีกก็บอกมานะคะ เดี๋ยวเรามาจัดให้อย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ บ๊ายบาย